ญาติโยมทั้งหลายก็ปลูก ชาดัดฮะ อ่ะสวัสดีครับ ปู่ย่าเสร็จนี่ก็ ญาติโยมทั้งหลายก็ปลูก ชาดัดฮะ นี่
ว่าใครก็เคย ลากมันก็หากินบ่ได้
อันนี้ผมไม่ได้ปลูกในเนี่ยชาวบ้าน <laughs> อาจารย์ซื้อเอาอันนี้เข้ามาถวายเนี่ยเขาชาดัดมาถวายนะ ก็ ชาวบ้าน นี่มาทำกับข้าวให้ผมกินเลย
หันหัน
ก็พอเขาเอาอันนี้มาให้ก็ปลูกเลยเนี่ยผมปูหญ้าเสร็จพอดี
อุ้ยปลูกห่างๆกันที่เพื่อนเดียวกัน
คืบหนึ่งคืบหนึ่งอ่ะ
เนาะ
ว่าคืบหนึ่งคืบหนึ่ง เดี๋ยวมันก็แตกก่อน
ก็ใช่ไง
ไม่เดี๋ยวเป็นปีอ่ะ
เป็นปีก็
เป็นปี
ว่าเอาคืบหนึ่งคืบหนึ่งคืบหนึ่งเลย ไปถมโคนมัน ว่าแกอย่าไปถมโคนมัน มันหันใจไม่ออกเอาจริงๆอ้าวบอกอะไรไม่เชื่ออีก เขาไม่ให้ถมไม่ขี้ดินดำๆมัน
เออเดี๋ยวก็รดน้ำก็ลง
ถ้างั้นขุดลงขุดลง
เออ
วางวางวาง
ไอ้ปู่เขาไม่ได้จากต้นไม้จับตายเลยหรอก
โอ้ยปลูกปลูกไม่ทันคนคุดเลยทีนี้
มือสังหาร นี่คือการมือรอด
ทีแรกผมว่าเขาไปอาจารย์ผมว่าจะเอานี่ตรงนี้
อะไร
ตัดต้นกระถินมาเทียบเทียบเทียบ แล้วก็ถั่วแตงมาปลูก
เออ
จะอมเนาะ
เออ
ไปปลูกที่สวนเราไหม
ปลูกถั่วปลูก
สวนปลูกยังตายอย่างนี้
ไหนเขียนของยางเนี่ยกระโดดมาเลย นี่ปลูกของยาง
เขากลับไปที่นู่นแล้วไงเพราะว่าศูนย์ดับเพลิงเขานู่นแล้ว
เขาไปนู่นเลย
อ่ะเดี๋ยวหนู
<laughs>
รถกลับเข้าวังไปแล้ว เข้าวังไปแล้ว
เข้าวังแล้ว
พระเด็
เข้าวังก็ออกยากเลยทีนี้
ประจำการอยู่นู่น ใครพ่อ ใครพ่อใหญ่
ฮัลโหลแม่
คนเลี้ยงก็เลี้ยงคนปลูกก็ตามนะฮะ โอ้ยอย่างนี้เสร็จไว
แหมมึงจะติดอะ มึงจะติดอะไรเยอะขนาดนั้นหน้าต่างอะ เออ
พอเหลือแหละ <laughs> เหลือแหละ
เอาแล้วประตู พี วี ซี มันไม่ได้มาพร้อมบานไม่พร้อมมาพร้อมวงกบเหรอ โอ้ยบ้า
ถมอย่างนี้ไม่ได้ให้ให้มันต้องปิดตุ้ม พอเราลดน้ำแล้วดินดินมันจะยุบลงไปอีก เผื่อเอาไว้ นี่นะ โอ้ เสร็จเร็วจริง
อีกพันหนึ่งพอ เดี๋ยวพรุ่งนี้พระอาจารย์ไปซื้อเลย
<laughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้พระอาจารย์ไปซื้อ
นี่ก็เหลือเยอะนี่
มันจะได้เต็มกระเทินทีเดียวไงลุง
เออ
อุ้ยเนี่ยหลังออกเลยดิ ใช่ไม่ใช่เขาจะได้ ยางรถเขาจะได้จอด
อืม
ฮะ โอ้ไม่ใช่เราไล่กบ
เมื่อกี้ไม่จอดเลย เมื่อกี้ไม่จอดดูเลย
มันก็ไม่เป็นไรเนี่ยมันก็อยู่ที่เราแต่ง
แนวแนวล่างเนี่ยไป
เอาเอาแนวล่างดีกว่าให้มันตั้งเป็นกำแพงขึ้นตัดเอา
ไปติดไม่พอเดี๋ยวไปเอามานี่
เราดูฝั่งนู้นก่อน คนอยู่ฝั่งนู้น
เอาข้างหน้าก่อน
เนาะเออ
ดูสวย
ไปไปข้างไหน
<laughs>
ไปเลยนะเธอปลูกให้ดีนะเราให้ติดด้วยเด้อ ติดวันนี้นะ
อันไหนอันไหนที่ติ๊กงามๆนะฉันปลูก
ติดแล้วติดดอกเลย ปลูกปุ๊บมีดอกปั๊บ
โอ้กิ่งก็หักมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวก็แตก
แต่มันทนอยู่
มันไว้
นี่รากเขาออกมาเต็มแล้วเนี่ย ซื้อได้อย่างเงี้ยดี มีรากออกแล้ว
ยังไม่ทันถมดินเลยออกดอกแล้ว
ออกดอกแล้วเนี่ย
คนโบราณเขาเรียกข่อย
ปล่อยฉัน
ข่อยน้อยนะ
คนสมัยใหม่เลยชาครับ
เชิงผู้ดีหน่อยนึงเนี่ย เชิงรู้หน่อยนึง
ก็เหมือนบัตรออแลนอะไรนะ
ชา
บัตรออแลนโลละห้าสิบถ้าบัตร
คอเลนคอเลน
เออบัตรคอแลนนั่นน่ะ
บักคอแลน
ชา
ว่าถ้าบัตรส่งเงียวก็
ชาอันนี้ไม่ใช่ของไทยเรา
ถ้าภาษาฝรั่งก็ห้าสิบ
เป็น เป็นของไต้หวัน เขาเรียกชาฮกเกี้ยน
แต่คนทำคือพม่า
<laughs>
ทำคือพม่า
ฉันให้ให้เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยนะ
เว้ย ที่เหลือไปทางนู้น มีเหลือมีเหลือ
แล้วเราก็มาที่นี่ปุ๊บแล้วเราก็
ได้ไหม
เออดอกดาวเรืองมาหว่าน
ลุงแนวนี้มันได้แนวเนี่ยถ้างั้นเราก็ยิงมานี่เนาะ
เออ
นี่ปุ๊บแล้วเราก็ยิงใส่ไปนู่น
ใช่ใช่จะโค้งมานี่ได้ จับตรงนี้ให้ได้นะแนวนี้ก็แนวนู้นให้ได้ แต่ตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราโค้งมาหาได้ ปลูกโค้งตามมาเลย
แทรกเอา
เออ เอาแนวนู้นให้ตรงให้ได้เลย ถ้าไม่ตรงไม่สวยนะถ้าเอาแนวนี้ต้องตรง แต่ตรงนี้เป็นไรเราซ่อมได้ตรงเนี้ย อืม
โอ้โห กินยานอนตั้งตื่นตอนเย็นตื่นขึ้นมาได้แดกยาต่อขายา
อืม
โอ้ยกลับบ้านอยู่เลยจะเอาพ่อนี่แหละ